สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่าน เหมือนเดิมครับวันนี้พบกับผมครูออฟนายวุฒิศักดิ์คงแถลงกับรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้มาในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับ วันนี้ครูจะมาสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับบทที่ 1 สั้นๆ แล้วท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ มาเฉลยแบบฝึกหัดที่ได้สั่งนักเรียนไป เตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาทบทวนตามครู แล้วก็มา ตรวจทานตามครูไปพร้อมๆกันเลย
Unit 1. I Can Do It.
บทที่ 1 ชื่อบท I can do it ตอนในคลาสเราจะเรียนเกี่ยวกับการ ใช้ can กับ can't can ที่แปลว่าสามารถ และ can't ที่แปลว่าไม่สามารถ นำเข้าสู่บทเรียนนะครับนำเข้าสู่บทเรียน
First try.
Number 1. Listen and say.
ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามนะครับ
It's Andy's birthday.
Happy birthday, Andy. This is for you.
Thanks, Dad.
Story ในบทที่ 1 จะพูดเกี่ยวกับเรื่องวันเกิดของแอนดี้ ในบทสนทนาพ่อเขาบอกว่า Happy birthday Andy this is for you พ่อเขาเอาของขวัญมาให้ แอนดี้ก็เลยบอกว่า Thanks Dad ขอบคุณครับพ่อ
What can it do?
Surprise!
What is it? Oh, it's a robot. I'll call it Pookie.
พอเขาได้ของขวัญเขาเปิดเขาบอกว่า Oh surprise what is it? Oh is it a robot? I'll call it Pookie. เซอร์ไพรส์มากเขาบอกว่ามันคืออะไรนะพอเขาดูปุ๊บอ๋อมันคือ robot เป็นหุ่นแล้วเขาบอกว่าแอนดี้บอกว่าแอนดี้ขอเรียกมันว่าปุกกี้เขาก็ถามปุกกี้ว่า what can it do มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เรามาดูกัน
Hello, Pookie. Hello, Andy.
Say hi ได้นะครับทักทายได้ สามารถ hello Andy ตอบกลับได้ด้วย
Can you fly? No, I can't.
แอนดี้ถามว่า can you fly คุณสามารถบินได้ไหม ปุกกี้ตอบกลับมาว่า no I can't ฉันไม่สามารถบินได้นะ
What can you do? I can ride a bicycle.
แอนดี้เลยถามไปว่า What can you do? คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง เนี่ย เอา can มาสร้างประโยคคำถาม What can you do? คุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ปุ๊กกี้เลยตอบมาว่า I can ride a bicycle. ฉันขี่จักรยานได้นะต่อไป ทำอะไรได้บ้าง
I can make the bed. I can mop the floor.
สามารถ make the bed เก็บที่นอนได้ mop the floor ถูพื้นได้ อะไรอีก
I can wash the dishes. I can water the plants.
Wash the dishes ล้างจานได้ Water the plants รดน้ำต้นไม้ได้ มีอะไรอีก ต่อไปมาถึงกิจกรรมกันบ้างละ นอกเหนือจากเมื่อกี้ เรายังไม่ทราบว่าปุกกี้ทำอะไรได้อีกนะครับ แต่กิจกรรมเหล่านี้ที่ขึ้นอยู่สไลด์เนี่ย นักเรียนลองถามตัวเองว่านักเรียน can หรือ can't can หรือ can't นะครับ เริ่มต้นที่เนี่ย swim ว่ายน้ำ ride ขี่จักรยาน mop ถูพื้น water the plants รดน้ำต้นไม้ wash the dishes ล้างจาน make the bed เก็บที่นอน fly บิน และสุดท้ายคือ run วิ่ง ลองถามตัวเองนะครับว่า can หรือ can't กิจกรรมเหล่านี้
No, sorry, I don't have one.
Judy, can I borrow a pen?
เป็นบทสนทนา can สามารถใช้มาขอความช่วยเหลือได้ เช่น เด็กผู้ชายบอกว่า Judy can I borrow a pen? แปลว่า Judy ฉันขอยืมปากกาได้ไหม Judy ตอบว่า No, sorry, I don't have one. บอกว่า No ไม่ ฉันไม่มี คำว่า borrow แปลว่า ยืม คำว่า use แปลว่าใช้ คำว่า have แปลว่ามี คำว่า close แปลว่าปิด จากภาพบทสนทนา เด็กผู้หญิงถามพ่อว่า Can I watch TV? ฉันสามารถดูโทรทัศน์ได้ไหมครับพ่อ พ่อตอบว่า No, I'm sorry. ดูจากชุดและเวลาแล้วดึกแล้ว พ่อไม่ให้ดู ให้นอนพักผ่อนนะครับ เห็นไหม Can I watch TV? ฉันสามารถดูทีวีได้ไหม เป็นการสร้างประโยคคำถามจากคำว่า can นะครับ ต่อไปคำว่า can't can't ที่แปลว่าไม่สามารถ สำหรับสีชมพู I can't open the can. ฉันไม่สามารถเปิดกระป๋องนี้ได้ ต่อไปสีฟ้า I can't open the box. ฉันไม่สามารถเปิดกล่องนี้ได้ ต่อไปข้อสังเกต การขอความช่วยเหลือ เรามักจะใช้คำว่า please help me หรือ help me please แต่คำว่า can สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ เอา can เนี่ยมาใช้ขอความช่วยเหลือ ดังนี้ครับ Can you help me please? อีกครั้งนะครับ Can you help me please? แต่ถ้าเร่งด่วนเรามักจะใช้คำว่า help me help me หรือ help เฉยๆ ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไป คลังคำศัพท์ Do housework งานบ้านมีอะไรบ้าง มาดูกัน Make the bed, water the plants, wash the dishes, mop the floor, borrow clothes, go out, use ต่อไป say the word wash พูดตามครูนะครับ wash, water, wet, she, ship, shy, go, got, goat โอเค ไปฝึกพูดนะครับ ให้ผู้ปกครองสอนอีกรอบก็ได้ ต่อไปเรามาดู grammar กัน การใช้ can กันนะครับ การใช้ can แบ่งเป็น 2 แบบ แบบที่ 1 ใช้ can ในรูปคำถาม ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะครับ ถามว่าทำสิ่งสิ่งนี้ได้ไหม ซึ่งจะตอบคำตอบจะเป็น yes กับ no นะครับ ถามเช่น Can she fly? หล่อนสามารถบินได้ไหมคำตอบก็จะเป็น yes กับ no ถ้าหล่อนบินไม่ได้ก็ตอบ no ต่อพ่วงด้วย can't no she can't แต่ถ้าหล่อนบินได้ก็จะตอบ yes she can โอเค ถ้า yes จะคู่กับ can no จะคู่กับ can't นะครับ ต่อไป รูปแบบของการสร้างคำตอบบอกไปแล้ว yes คู่กับ can no คู่กับ can't โอเค สไลด์เมื่อกี้ซ้ำนะครับ นี่คือการสร้างประโยคคำถามและประโยคคำตอบ Can you draw? คุณสามารถวาดได้ไหม ถ้าได้ก็ตอบ yes คู่กับ can yes I can ถ้าตอบ no คู่กับ can't no I can't แบบนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนคำถามนะครับ เปลี่ยนจาก you เป็นอย่างอื่น ประธานตัวอื่นได้ เช่น he ถ้าจะถามเขาผู้ชาย she จะถามถึงเขาผู้หญิง it ถ้าจะถามถึงพวกสัตว์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วตามด้วยกริยา เช่น draw วาด run วิ่ง fly บิน เป็นต้น ถามด้วยประธานแบบไหนตอบด้วยประธานแบบนั้นนะครับ โอเค ถามด้วยประธานแบบไหนตอบด้วยประธานแบบนั้นนะครับ โอเค ต่อไป การใช้ can ในการถามว่าสามารถทำอะไรได้ ทำอะไรได้นี่ไม่เจาะจงแล้วนะครับ ไม่เจาะจงบิน ไม่เจาะจงวิ่ง ไม่เจาะจงเดิน ไม่เจาะจงว่ายน้ำ แต่ถามรวมๆว่าทำอะไรได้ ดังนี้ครับ ขึ้นต้นด้วยคำว่า what นะ ไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำว่า can นะ จะมีคำว่า what มาอยู่หน้า can What can he do? เขาที่เป็นผู้ชายนะ สามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างนี้เป็นต้น หรือ What can she do? เขาผู้หญิงสามารถทำอะไรได้บ้าง เป็นต้นนะครับ ในรูปของประโยคคำตอบเหมือนเดิม ตอบด้วยประธานตามด้วย can หรือ can't แล้วตามด้วยกริยานะครับ โอเค การใช้ can เพื่อใช้ในการขออนุญาต เหมือนขอยืม เหมือนในสไลด์ก่อนหน้านี้ที่ผู้ชายขอยืม pen ขอจากจูดี้นะครับ Can I borrow your pen? เป็นต้นนะครับ Can I บอกกริยา เช่น Can I borrow คือยืม Can I use คือใช้ อย่างเงี้ย โอเค ต่อไป ประโยคคำตอบต่อคำถามลักษณะนี้ก็จะตอบในเชิงอนุญาต เพราะว่า can ที่ใช้ในการสร้างประโยคเพื่อขออนุญาต คำตอบก็จะเป็นเชิงแบบว่าอนุมัติกับไม่อนุมัติ ถ้าอนุมัติให้เขายืม หรืออนุมัติให้เขาทำ เราจะตอบด้วยคำว่า yes ตามด้วยคู่กับ can เหมือนเดิม Yes you can ใช่ คุณสามารถทำได้ อย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ หรือง่ายๆ sure sure แน่นอน ได้สิ แน่นอน อย่างเงี้ยนะครับ หรือ here you are แบบนี้ก็ได้ ใช้เมื่อตอบรับborrow หรือการยืมสิ่งของนะครับ Here you are ต่อเลยครับ ถ้าปฏิเสธล่ะ ก็ต้องตอบเป็น no ซึ่งจะคู่กับ can't หรือ no sorry หรือ no I'm sorry คู่กับ sorry ก็ได้นะครับ ข้อสังเกตมันจะมี 2 แบบคือ short form กับ long form คือแบบสั้นกับแบบยาว can't ที่ครูให้ออกเสียง can't เป็นแบบ short form คือในรูปของรูปย่อนะครับ แต่ถ้าเป็น cannot แต่เป็น long form เพื่อให้ง่ายต่อการเรียนครูเลยให้เรียนจำคำว่า can กับคำว่า can't ซึ่ง can't เนี่ยเป็นแบบ short form นะครับ ย่อมาจาก cannot
Let's read.
อ่านคล่อง
Can you read?
What can a parrot do? Can it fly?
Can it swim?
What can a parrot do? Parrot เนี่ยนกแก้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะ Can it fly ได้ไหม Can it swim ได้ไหม
Can it talk?
Can it talk ได้ไหม
Can it run?
Can it run ได้ไหม
Well, it can fly and it can talk.
Well, it can fly and it can talk. Parrot สามารถ fly คือบิน บินได้ แล้วก็ talk พูด พูดเลียนเสียงได้นะครับ แสดงว่าอีก 2 อย่าง swim ว่ายน้ำไม่ได้นกแก้วว่ายน้ำไม่ได้ กับ run run ก็วิ่งไม่ได้ เพราะส่วนมากจะใช้ปีกบินนะครับ
But it can't swim and it can't run.
เห็นไหม Can't swim and it can't run can't swim กับ can't run นะครับ New word จะมีคำว่า a parrot นกแก้ว talk กับ jump talk พูด jump กระโดดนะครับ
What can Mark do? Can he jump?
What can Mark do? Mark ทำอะไรได้บ้าง Can he jump?
Can he fly?
Can he fly ได้ไหม
Can he swim?
Can he swim ได้ไหม
Can he ride a bike?
Can he ride a bike ได้ไหม
Sure, he can jump, and he can ride a bike.
แน่นอน He can jump and he can ride a bike. มาร์คสามารถ jump กระโดดได้ แล้วก็ ride a bike ขี่จักรยานได้นะครับ
But he can't fly, and he can't swim.
But he can't fly and he can't swim. Can't fly กับ can't swim คือบินไม่ได้แล้วก็ว่ายน้ำไม่ได้ พอนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนจะสามารถตอบคำถามได้ในแบบฝึกของนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับ parrot กับ Mark ให้ติ๊กถูกติ๊กผิดในสิ่งที่ Mark ทำได้ให้ติ๊กถูก ส่วนในส่วนที่ทำไม่ได้ให้ติ๊กผิดนะครับ เฉลยตามนี้เลย Parrot เนี่ยทำอะไรได้บ้างนกแก้วได้ 2 อย่างนะครับ คือ fly กับ talk ที่เหลือทำไม่ได้เลย Mark เหมือนกันทำไม่ได้อยู่ 2 อย่างคือ fly กับ swim หรือบินกับว่ายน้ำที่เหลือทำได้หมดเลยนะครับ ต่อไปให้กา What can Mark do? ตอบ He can ride a bicycle. ข้อ 2 Can a parrot swim? No, it can't. Parrot swim ไม่ได้นะครับ ต่อไปติ๊กถูกติ๊กผิดอีกแล้วสำหรับ นะดูรูปรู้เลยใช่ไหมครับปุกกี้ของขวัญของแอนดี้นั่นเองมาติ๊กถูกติ๊กผิดนะครับว่าอันไหนที่ปุกกี้ทำได้กับทำไม่ได้ นะต่อไปเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทกัน เตรียมเนื้อหาขึ้นมาเลยนะครับไอ้ส่วนเมื่อกี้ที่ครูไปไวเพราะว่าเราทำไปในคลาสเรียนแล้วบางส่วนครูเป็นการทบทวนให้สำหรับบางคนที่ไม่ทันและก็ทบทวนให้ย้อนหลังกับคนที่ยังไม่ส่งครู นะครับต่อไปเข้าสู่เนื้อหาที่ครูสั่งไว้กันนะครับ ให้นักเรียนเติมคำ ให้สมบูรณ์คือเติม can กับ can't cat can't sing นี่คือตัวอย่างนะครับข้อ 2 horse can't talk ม้า talk คือพูดไม่ได้เติม can't นะครับข้อ 3 tiger กับ run เสือวิ่งได้ไหมวิ่งได้ก็เติม can ข้อ 4 birds กับ fly bird คือนกนกทั่วไปบินได้ไหมบินได้ก็เติม can ข้อ 5 fish fish walk ได้ไหม walk คือเดิน เดินได้ไหมไม่ได้ก็เติม can't โอเคตามนี้นะครับ ต่อไปเลย โอเคเขามีตารางมาให้ มีตัวละคร4ตัวคน4คนคนที่1แอนนี่คนที่2ปุ๊กกี้คนที่3จูดี้คนที่4บ๊อบสิ่งที่ทำได้คือติ๊กถูกสิ่งที่ทำไม่ได้คือติ๊กผิดคำถามมีอยู่ว่า 1 Can Annie ride a bike <coughs> เรามาดูที่ช่อง Annie ride a bike คือช่องนี้ถูกกากบาทแสดงว่า แอนนี่ทำไม่ได้ก็ต้องเติม no ที่คู่กับ can't <coughs> แอนนี่เป็นผู้หญิงก็ต้องขึ้นต้นประโยคด้วย she no she can't นั่นเองดูเพศให้ดีนะครับต่อไปข้อ 2 Can Pookie cook Can Pookie cook ดู Pookie cook คือช่องนี้อ๋อติ๊กถูกแสดงว่า Pookie ทำได้ก็ต้องตอบ yes yes ต้องคู่กับ can แต่ว่า Pookie เป็นหุ่นผู้ชายนะครับก็ต้องเป็น he yes he can ต่อไปข้อ 3 Can Judy run ดู Judy แล้วดูช่อง run คือช่องแรกว้าวติ๊กถูก Judy วิ่งได้ก็ต้องตอบ yes ที่คู่กับ can ซึ่ง Judy เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงนะครับก็ต้องตอบ yes she can ต่อไปข้อ 4 Can Bob read Bob read ได้ไหม read คืออ่านได้ไหมอ่านได้ก็ต้องตอบ yes ที่คู่กับ can และ Bob เป็นผู้ชายก็ต้องตอบ yes he can โอเค ตามนี้นะครับต่อไป ต่อไปให้เรียง ให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนประโยคคำถามและคำตอบเอง มีคำมาให้แล้ว ให้เขียนประโยคคำถามและประโยคคำตอบเอง ซึ่งประโยคคำตอบจะเป็น yes กับ no บอกไปแล้ว แต่ประโยคคำถามพอเขียนเสร็จนักเรียนต้องใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยเข้าไปด้วย ตึ๊ดนะครับ โอเค ข้อที่ 1 คือตัวอย่างมีคำว่า she กับคำว่า cook ให้ เราก็สร้างคำถามว่า can she cook คำตอบจากภาพน่าจะไม่ทำไม่ได้ ก็ตอบ no she can't คือเอาคำว่า can มาไว้ข้างหน้า ข้อต่อไปเอาคำว่า can มาไว้ข้างหน้านะครับ สร้างประโยคคำถามโดยใช้ can มาไว้ข้างหน้า แล้วก็เรียงคำที่เขาให้มาสำหรับข้อที่ 2คำดังนี้ Can he ride a bike จากภาพเขาขี่ได้ไหม ขี่ได้ก็ตอบ yes he can ต่อไปข้อ 3 she fly Can she fly การสร้างประโยคคำถามเอา can มาไว้ข้างหน้าเฉยๆนะครับ Can she fly คนบินไม่ได้หรอก ตอบ no she can't ต่อไปข้อ 4ข้อ 4 ตามนี้ครับ Can a bird sing คำตอบคือ yes it can ตอบ it นะครับ bird น่ะ it ใช้กับสัตว์นะครับ มันร้องได้ มันทำได้ ภาพต่อไป ว้าว Can a snake jump งูกระโดดได้ไหมเนี่ย No it can't It ใช้กับสัตว์นะครับ แต่ถ้าเป็นคนก็ต้องดูเพศ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ she ถ้าเป็นผู้ชายใช้ he โอเค ถ้าเป็นสัตว์ใช้ it หมดเลยนะครับ ต่อไปแบบฝึกต่อไป ให้โยงเส้นจับคู่ อันนี้ก็พาทำไปแล้วนะครับสำหรับข้อที่ 1 Can I use the computer โยงไปที่ D I'm sorry I'm using it ต่อไปข้อ 2 Can I borrow your pen โยงไป C I'm sorry I don't have one ต่อไป ข้อ 3 Can I watch TV I'm sorry it's time to go to bed จากภาพไงครับ ภาพเด็กผู้หญิงที่ขออนุญาตดูนะพ่อบอกไม่ได้ มันเป็นเวลานอนแล้วลูก ต่อไปข้อ 4 Can I buy a balloon ต้องตอบว่า Sure you can คุณสามารถซื้อได้โอ้ข้อ 5 Can I open the window No you can't It's raining ตอนนี้คือ raining อยู่นะครับ ฝนตกอยู่ไหม เปิดไม่ได้ โอเค สไลด์ต่อไป เขาให้นักเรียนอ่านทำความเข้าใจแล้วนำคำที่กำหนดให้เนี่ยไปเติมลงในช่องว่าง เขามีคำและให้นักเรียนนำมาเติมนะครับ แล้วจะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ น่าจะเป็นการเขียนจดหมายนะครับ น่าจะเป็นการเขียนจดหมายเนาะ Dear Bell ดูคำศัพท์ในกระเป๋าก่อน ดูคำศัพท์ในกระเป๋าสีฟ้าก่อน มีคำว่า speak write play make sing กับ read ดูเนื้อหานะครับ ประโยคแรก Dear Belle, Top and Ann are my friends. Ann can sing a song. Ann เนี่ย can sing a song. สามารถร้องเพลงได้ Top ฟุตบอล ฟุตบอล ต้องใช้คำว่า play Top เล่นได้ไหม ถ้าเล่นได้เติม can เล่นไม่ได้เติม can't ก่อน Top can play football นะสามารถเล่นฟุตบอลได้ แต่แสดงว่าแต่คือเล่นไม่ได้ แต่ he can't ต้องเป็น can't นั่นแหละ cannot can't play tennis ต่อไป Ann can ride a bike. Ann ขี่จักรยานได้Top can speak and read can read English. Top เนี่ยสามารถพูดและก็อ่านภาษาอังกฤษได้ Ann can make a cake. Ann can make a cake. She is a good cook. What can you do, Belle? เติมตามนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยเติมตามนี้นะครับครูบังไหม ไม่บังนะ โอเค ต่อไปนะคะ ต่อไปเลยเฉลยแบบทดสอบแล้ว เป็นข้อการนะครับ ระดับชั้นเราเนี่ย จะมี 4 ช้อย A B C และ D ข้อ 1 เขาถามว่า เมื่อเพื่อนกล่าวขอบคุณนักเรียน นักเรียนควรตอบว่าอย่างไร ขอบคุณครับ เพื่อนบอกว่าขอบคุณนะเพื่อน นักเรียนจะตอบว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรภาษาอังกฤษคือคำว่า you're welcome you're welcome นะครับ เราก็บอกว่าไม่เป็นไร you're welcome ต่อไปข้อ 2 Can I watch Can I watch อันนี้คุ้นๆนะครับ มีในสไลด์และมีในเนื้อหา watch เป็นการดู ดูอะไร เอ้า ดู ถ้าดูต้องดูอะไร ตอบทีวีครับ ดู Can I watch TV ฉันสามารถดูทีวีได้ไหม Watch TV Watch TV Watch แปลว่าดูนะครับ ต่อไปข้อ 3 I can dot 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 the bed ฉันสามารถจุดจุดจุด the bed อะไรครับ bed แปลว่าเตียงนอน ฉันสามารถอะไรเตียงนอนเอ่ยทำอะไรเตียงนอนเอ่ย เหมือนความสามารถของปุกกี้ที่เป็นหุ่นยนต์ ปุกกี้สามารถเก็บที่นอนได้ ตอบ make นะครับ I can make the bed เป็นความสามารถของปุกกี้หุ่นยนต์นะ ต่อไปข้อ 4 ว่า I can water the plants เป็นประโยคที่มาจากความสามารถของปุกกี้หมดเลย ข้อ 3 ก็ใช่ ข้อ 4 นี่ก็ใช่ ฉันสามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะ ต่อไปข้อ 5 Can a bird fly ตอบง่ายๆ Can a bird fly นกสามารถบินได้ไหม ถ้าบินได้ก็ต้องตอบ yes แล้วคู่กับ can แต่นกสัตว์ทุกชนิดใช้คำว่า it นะครับ Yes it can ต่อไปข้อ 6 Can she swim? Can she swim? จากภาพดูครับ Can she swim? หล่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้ไหม จากภาพ ถ้าว่ายได้ก็ต้องตอบ yes ซึ่งจะต้องคู่กับ can yes she can โอเค ต่อไปข้อ 7 โอ้ นักเรียนลืมนำดินสอมา นักเรียนจะยืมเพื่อน จะใช้คำว่า ยืมคือ borrow borrow ยืมนะครับ สามารถใช้ can เป็นการประโยคขอร้องขอยืมได้ Can I borrow a pen? Can I borrow a pen? ตอบข้อ C นะครับ Oh, I'm sorry ดินสอต้องเป็น pencil ไม่ใช่ pen pen คือปากกา เอาใหม่นะครับ ข้อ 7 ตอบข้อ C Can I borrow a pencil? โอเค ต่อไปข้อ 8 ถ้าเพื่อนไม่มีดินสอเหมือนกัน เพื่อนจะตอบว่าอย่างไร ไม่มีอ่ะ ถามยืมปุ๊บไม่มี ไม่มีก็ต้องตอบ no no คู่กับอะไรครับ คู่กับค้าน หรือในบทสนทนาในสไลด์ที่ครูเฉลยนะครับ เขาไม่ได้ใช้ can ใช้ค้านมาเป็นการตอบ เขาแต่ตอบในเชิงที่บอกว่าไม่มี เพราะ can ในที่นี้คือขอยืมแบบว่ามีไหม มีให้ยืมไหม ก็ตอบว่าไม่มีให้ยืม ไม่ใช่ตอบว่าไม่สามารถนะครับ ต้องตอบว่า no ไม่มีให้ยืม no sorry ไม่มีนะเสียใจด้วย I don't have one ฉันไม่มีเลยคือไม่มีเหมือนกันอะคือ no sorry I don't have one ฉันไม่มีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมคำตอบไม่มี can เข้ามาอยู่ในคำตอบ เพราะเป็นการบอกว่ามีหรือไม่มี ไม่ใช่บอก จะตอบว่าสามารถกับไม่สามารถ โอเค ตามนี้นะครับ ต่อไปข้อ 9 อ๋อ คลิกไวไปอีกแล้ว What can you do? เป็นการถาม คุณทำอะไรได้บ้าง ก็ตอบมาว่ากิจกรรมไหนที่เราสามารถทำได้ What can you do? ถาม you ตอบ I ถาม you ตอบ I ก็ต้องตอบว่า I can dot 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 กริยามาใส่เลย ฉันสามารถทำอันนี้ได้ ฉันสามารถทำอันนี้ได้ สำหรับข้อ 9 ตอบ I can ride a bicycle ฉันสามารถขี่จักรยานได้ ต่อไป ข้อ 10 ประโยคในข้อใดแสดงถึงการขออนุญาต เหมือนเมื่อกี้ ขอยืมดินสอกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่มี เหมือน2ข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ข้อไหนคล้ายๆกัน การขออนุญาตเช่น borrow use code มีอีกอันนึงครูจำไม่ได้ในสไลด์ครู ครูจำได้ประมาณ3อย่าง borrow use close อันไหนเอ่ย ข้อนี้ตอบ A นะครับ Can I use the computer? ฉันสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ไหม อย่างเงี้ย หรือ Can I borrow your pen? ฉันสามารถยืมปากกาของคุณได้ไหม อย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นการแสดงการขออนุญาตนะครับคำตอบก็เหมือนกันตอบ yes ตอบ no แต่ yes no ในที่นี้ไม่จำเป็นต้องมี can ในคำตอบด้วยก็ได้ เพราะบางอย่างเราอาจจะบอกว่ามีกับไม่มีนะครับ โอเคสำหรับว่าเนื้อหาวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เตรียมหนังสือมาส่งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย